นี่คืออาหารโปรดของผม มันฝรั่งทอดกรอบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วิปครีม แล้วก็เค้ก ใน 4 เมนูนี้มีบางเมนูที่เพิ่มความเสี่ยงโรคซึมเศร้า และมีบางเมนูที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้ ไอ้พวกอาหารแปรรูปพวกนี้หลายๆคนบอกว่ามันเลว มันเป็นอาหารขยะชั้นต่ำ แต่ผมก็ยังกินมันอยู่ดี และไม่เคยบอกให้ใครเลิก เพราะในโลกของโภชนาการนี่ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มีสิ่งที่อันตรายกว่านี้ซ่อนเร้นอยู่ แต่ไม่เคยมีใครพูดถึงมัน คลิปนี้จะเอาสิ่งที่โคตรน่ากลัวจริงๆ มาเล่าให้ฟัง ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะเลิกกลัวอาหารแปรรูป เพราะคุณจะรู้จักอันตรายที่แท้จริงของวงการโภชนาการ คำเตือน เนื้อหาเต็มไปด้วยดราม่าและความจริงที่หลายคนอาจจะรับไม่ได้ ไม่ควรรับชมคนเดียว ควรแชร์ให้เพื่อนที่กลัวอาหารแปรรูปมาดูไปด้วยกัน ผมเคยโดนคนเลิกติดตาม เขาบอกว่าผมได้รับรางวัล Fitness Influencer Award แท้ๆ แต่ดันชอบโพสต์รูปอาหารแปรรูป มันย้อนแย้งทำให้เขาผิดหวัง โอเค งั้นเรามาเริ่มจากนิยามก่อนว่าอาหารแปรรูปคืออะไร เอานิยามจาก UNFAO ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านอาหารของสหประชาชาติ จะแบ่งอาหารแปรรูปเป็น 4 กลุ่ม มีตั้งแต่อาหารที่แปรรูปน้อยมาก เช่น ผักหรือว่าเนื้อสัตว์ ซึ่งเราเอามาทำความสะอาดแล้วก็ปรุงให้สุกทั่วๆไป กลุ่มที่ 2 คือพวกเครื่องปรุง เช่นน้ำมันพืช เนย เกลือ หรือว่าน้ำพริก กลุ่มที่ 3 คืออาหารแปรรูปที่มองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าทำมาจากอะไร เช่นผักดอง เนื้อเค็ม ปลากระป๋อง หรือว่าขนมปัง กลุ่มนี้ปกติมักจะเป็นการถนอมอาหารเพื่อให้เก็บได้นานขึ้น และกลุ่มที่ 4 นี่แหละคือสิ่งที่สังคมมักจะรังเกียจแต่ว่ากินกันทุกวัน เรียกว่า Ultra Processed Food แปลง่ายๆคืออาหารโคตรแปรรูป เป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการซับซ้อนและใส่ส่วนผสมเยอะๆ จนดูไม่ออกว่าทำมาจากอะไร เช่นขนมต่างๆ ช็อกโกแลต เนื้อแปรรูป นักเก็ต ไส้กรอก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าเค้ก และอีกสิ่งที่หลายคนลืมไปก็คือพวกเวย์โปรตีนกับโปรตีนถั่วเหลืองผงเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน เราจะเห็นว่าอาหารแปรรูปมีหลายแบบ ดังนั้นคงจะเหมารวมไม่ได้ว่าอาหารแปรรูปทุกเมนูมันเลว ปัจจุบันมีงานวิจัยมากมายที่เชื่อมโยง Ultra Processed Food ได้กับแทบทุกโรคในโลกใบนี้ และคาดว่าจะมีงานวิจัยที่มา support เรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุแรกคืออาหารพวกนี้มักจะมีไขมันหรือว่าน้ำตาลแฝงเยอะ ทำให้พลังงานมันสูงกว่าที่ตาเห็น เพราะเราดูไม่ออกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้มันทำให้มีรสสัมผัสที่กินง่าย และมักจะมีพลังงานที่สูง นี่ยังไม่นับว่าอาหารกลุ่มนี้มักจะมีรสจัดแล้วก็โซเดียมสูงทำให้กินแล้วคอแห้ง ถ้าใครที่ไม่รู้ไปกินน้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวานเพื่อดับกระหายเนี่ยก็ยิ่งทำให้ได้รับน้ำตาลเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก การที่อาหารพวกนี้มาอยู่ใกล้ตัวเราไปที่ไหนก็เจอและราคาถูกเนี่ยมันเลยทำให้คนซื้อมาติดบ้าน และเกิดการกินบ่อยๆจนติดเป็นนิสัย ส่วนใหญ่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแบบจับต้องได้ที่สุด มักจะมาจากการได้รับพลังงานเพิ่มที่มากขึ้น และการใช้ร่างกายที่น้อยลงทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามมา ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนอาหารแปรรูปเป็นผู้ร้าย คำถามคือเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ที่ผ่านมาทั้งภาครัฐและกูรูต่างๆ ก็ออกมาขู่กันเป็น10 ปี แต่ก็ยังเห็นขายกันอยู่และก็กินกันอยู่ทุกวัน ดังนั้นอันตรายที่เราต้องพูดถึงเนี่ยคือการแก้ปัญหาไม่ถูกจุด จะให้ผมวิจารณ์ระบบการศึกษาที่ไม่ได้สอนโภชนาการที่ทันสมัย หรือจะให้วิจารณ์ระบบสังคมที่ไม่ค่อยสอนให้คนตั้งคำถามทำให้เด็กโตมาแล้วเลือกไม่เป็น หรือแม้แต่ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายก็เลือกไม่ได้ เพราะยังต้องใช้ชีวิตในระบบทุนนิยมที่ของอร่อยกว่าถูกกว่า ขายดีกว่า มักจะครองตลาด เอาง่ายๆครับ ถ้าในโรงอาหารโรงพยาบาล โรงเรียนยังมีอาหารแปรรูปอยู่ และอาหารว่างตอนพักเบรกของผู้ใหญ่ทั้งหลายยังเป็นเบเกอรี่ยำโร แล้วก็นมกล่องอยู่เนี่ย ผมว่าผู้ร้ายไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแล้วล่ะ โอเค คำถามคือ งั้นเราต้องเลิกกินอาหารแปรรูปเลยปะ ถ้าเลิกง่ายอย่างที่พูดก็คงจะดีสิครับ และถึงแม้จะเลิกได้เนี่ย ผมก็ไม่เลิก เพราะมันอร่อย แม้แต่คนที่ขู่ๆเรา เขาก็ยังกิน ผมยังกินเลย จะเหลือแล้วครับ มนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias อยู่ มันคืออคติที่มนุษย์มักจะอยากได้ยินในสิ่งที่ตัวเองเชื่ออยู่แล้ว ถ้าคุณมีความคิดว่าอยากจะเลิกกินของพวกนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย คุณอาจจะกดปิดคลิปนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ เพราะเปิดคลิปมาผมก็บอกอยู่ว่าผมชอบกินอาหารแปรรูป อคติทางความคิดนี้ทำให้มนุษย์มักจะจับกลุ่มอยู่กับคนที่เห็นตรงกัน คนที่แอนตี้อาหารแปรรูปก็จะมีสังคมและบุคคลให้ติดตาม เกิดเป็น echo chamber ที่สะท้อนเสียงและความคิดความเชื่อของกันและกัน ฐานผู้ติดตามที่ยังติดตามผมอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นแก๊งคนชอบกินอาหารแปรรูปมาดูซะส่วนใหญ่ใช่ไหม อันนี้ก็ echo chamber เหมือนกันนั่นแหละ อันตรายของอคติทางความคิดนี้ คือมันทำให้บางครั้งเราหาความชอบธรรมให้กับพฤติกรรมที่อาจจะไม่ได้ดีกับสุขภาพเสมอไป การแอนตี้อาหารแปรรูป จนทำให้เกิดความเครียดเนี่ย มันทำให้เป็นสภาวะ orthorexia หรือว่าภาวะคลั่งสุขภาพได้ ใช่ครับ มีคำนี้อยู่จริงๆ ส่วนการจะใช้คำว่าแดกๆไปเหอะไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะพาเราไปสู่วิถีชีวิตที่ละเลยสุขภาพได้เช่นกัน พูดง่ายๆว่าเราควรหาสมดุลให้เจอ เพราะในโลกใบนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เลวหรือว่าดีไปซะหมด ในโลกที่คนส่วนใหญ่ถูกสอนด้วยระบบที่ป้อนคำตอบให้ คนส่วนใหญ่ต้องการคำตอบที่บอกมาเลยว่าต้องกินอะไร หรือว่าห้ามกินอะไร จากงานวิจัย 100 หน้าที่อธิบายละเอียดละเอียดว่าอาหารแปรรูปประเภทไหนที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยง กลายเป็นคอนเทนต์ 3 สิ่งที่จะทำให้เป็นมะเร็ง สิ่งนี้เรียกว่า oversimplification หรือว่าการเอาหัวข้อยากๆมาแปรรูปให้ย่อยง่ายจนเกินไปทำให้กลายเป็น ultra processed content ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมักจะสะดุดแล้วก็หยุดดูอะไรที่อันตราย ดังนั้นเทคนิคหนึ่งที่คนทำคอนเทนต์ใช้เรียกว่า fear mongering หรือว่าการสร้างความกลัว ไม่อยากไตวายอยากกินสิ่งนี้ หวานเทียมก่อมะเร็งจะทำให้เป็นโรค AR ก็ขู่ให้กลัวไว้ก่อน ซึ่งมัน work มากในสังคมที่เคยชินกับการถูกป้อนโดยที่ไม่ต้องคิด ผมเคยคุยกับหมอท่านหนึ่งเขาบอกว่าไม่ต้องไปหางานวิจัยหรอกมันน่าเบื่อ ผมเป็นหมอเนี่ยแค่พูดคนก็เชื่อแล้ว เยี่ยมไปเลยครับ ขอให้เจริญ โอเค ก่อนที่จะมีคนเกลียดผมไปมากกว่านี้ อยากบอกก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่การวิจารณ์แบบตรงไปตรงมา ซึ่งในฐานะสื่อผมไม่ได้อยากให้คุณเชื่อในสิ่งที่ผมพูด เพราะอันตรายของประเด็นนี้คือการหลับหูหลับตาเชื่อ และการปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปโดยที่ไม่ได้มีการคิดวางแผน ดังนั้นสิ่งแรกที่สำคัญและทุกคนน่าจะพอเห็นตรงกันได้ คือการมีวัตถุประสงค์ร่วมกันที่ชัดเจนก่อน ว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดี และอยู่ในสังคมที่คิดเป็นตั้งคำถามได้ เอาจริงๆ UNFAO ก็ไม่ได้บอกให้เราเลิกกินอาหารแปรรูปทุกอย่าง เพราะอาหารแปรรูปมันก็ยังมีข้อดีและสำคัญต่อมนุษยชาติอยู่ เริ่มจากสมัยโบราณ การล้างการปรุงทำให้สุกเนี่ยมันทำให้อาหารสะอาดและร่างกายนำไปใช้ได้ดี ถ้ามนุษย์ไม่แปรรูปอาหารเลยเนี่ยก็จะถนอมเก็บอาหารได้ไม่นานทำให้อาจจะอดตายได้ในบางช่วง ในปัจจุบันการผลิตแบบอุตสาหกรรมเนี่ยมันลดต้นทุนได้ตามหลัก Economy of Scale และนวัตกรรมใหม่ๆทำให้อาหารแปรรูปเก็บได้นานขึ้น ยิ่งลด waste จากการเน่าเสีย นี่เป็นดาบสองคม เพราะมุมหนึ่งเนี่ยมันทำให้คนในพื้นที่ทุรกันดารสามารถเข้าถึงอาหารได้ไม่อดตาย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้คนที่รายได้ต่ำเนี่ยมีตัวเลือกอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ เกิดเป็นมุกตลกที่คนทั่วไปพูดก็คือสิ้นเดือนกินมาม่าแน่นอนว่า Ultra Processed Food เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะดีต่อสุขภาพแน่ๆ และผมก็เชื่อว่างานวิจัยมันเยอะพอที่จะบอกได้ว่าเราไม่ควรกินมันเยอะเกินไป แต่ไอ้คำว่าเยอะน้อยเนี่ยมันอิงจากสัดส่วนด้วยนะครับ ยกตัวอย่างคนที่กินอาหารน้อยๆ หรือว่ากินแค่วันละมื้อเนี่ย ถ้ามื้อนั้นเป็นอาหารแปรรูปทั้งหมดก็เท่ากับ 100%แต่ถ้าเรากินผักผลไม้เนื้อสัตว์หรือว่าพืชในหลายๆ มื้อ แล้วเรากินอาหารแปรรูปแค่มื้อเดียวเนี่ยมันอาจจะลดลงเหลือแค่ 10 หรือว่า 20%ของพลังงานทั้งวันก็ได้ในมุมมองของ Data Science และคนที่ศึกษาโภชนาการมา ถ้าจะให้เราโยงอะไรสักอย่างเข้ากับโรคหรือว่าอาการป่วยเนี่ย มันก็โยงได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้บอกนะครับว่าเราสามารถกินอาหารแปรรูปได้โดยที่ไม่คิด แต่ในโลกที่ซับซ้อนเนี่ยเราไม่ควรมองอะไรเป็นขาวดำและไม่ควรหาผู้ร้ายแค่ตัวเดียว ขอบคุณที่รับชมครับ